ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะถักแขนเสื้อค่ะ เป็นคลิปที่สองนะคะ ใต้รักแร้จะเป็นแบบนี้ แขนเสื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ ดูรายละเอียดในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF192 นะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี เจ็ด เสื้อโครเชต์ต่อดอกสี่เหลี่ยมแขนระบายพลิ้วนะคะ เราจะมาถักแขนเป็นคลิปที่สองต่อ หลังจากที่เราถัก เพื่อให้มันกินห่วงตรงนี้มานะคะ ตามแนวที่เป็นสีชมพูมา จนมาถึงตรง marker สีเขียวตรงริมตรงนี้ ลักษณะแขนจะเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างบนมันจะกว้างกว่านะ มันจะออกมาเป็นสามเหลี่ยมนะคะ นี่นะ ถ้าเราพับมันจะเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยม แนวนี้มันจะรูดลงมา ตอนที่เราถักเราต้องขยับตัว marker ให้ดีค่ะ ถ้าเราจำห่วงไม่ได้ เราจะถักลงมาเรื่อยๆจนถึงตรงจุดที่เป็นรอยต่อ แล้วเราก็จะถักเป็นแขนเสื้อนะคะ เปลี่ยนการถักจากการถักพลิกกลับไปมาเป็นการถักวนวงกลม อันนี้ยังเป็นพลิกกลับไปมาอยู่นะ ช่วงนี้ที่ต้องระวังที่มันมีสองห่วง อย่าลืมถักซี่โซ่ห้าซิงเกิลลงไป แล้วก็โซ่ห้า ยึดแนวสีชมพูไว้ เราต้องกะให้ดีต้องไม่ห่างเกินไป แล้วก็จนไม่ใกล้จนเกินไป มาถึงจุดเชื่อมต่อนะคะ จุดเชื่อมต่อ จะเป็นตรง marker สีเขียว พลิกกลับอีกรอบหนึ่ง แล้วทางนี้มันจะมาถึงตัวแหลมเหมือนกัน แขนเสื้อมันจะเป็นแหลมๆแบบนี้นะคะ ทางนี้ ถักไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตอนที่มันจะเชื่อมต่อกันตรงใต้รักแร้นะคะ โซ่ห้านะ ซิงเกิล แล้วตอนที่มันจบแถว มันจะจบโดยการถักโซ่สอง พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ ลงไปตรงจุดเริ่มต้น ตัวนี้ ที่มันเป็น double crochet เนี่ยค่ะ จุดที่มันจบนะคะ มันจะจบตรงนี้โดยการที่ถักโซ่สอง แล้วก็ double crochet อันนี้นับเป็นแถวที่หนึ่ง เราจะถักทั้งหมดห้าแถวนะคะ ขึ้นแถวที่สอง เปลี่ยนการถักจากการถักพลิกกลับไปมาเป็นการถักวนวงกลมนะ เราก็ถักโซ่ห้า ซิงเกิล ถักด้วยลายโซ่ห้าซิงเกิลวนรอบค่ะ ทั้งหมดห้าแถวนะ เวลานับมันจะนับจากช่องนี้นะคะ เป็นช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นมา เราจะถักวนวงกลมทั้งหมดห้าแถวนะคะ แล้วก็ตอนที่จบแต่ละแถวก็จะเหมือนกัน นี่นะคะ มันจะเฉียงมาแบบนี้ จบโดยการที่ถักโซ่สองแล้วก็ double crochet ค่ะ นับจำนวนแถวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า พอได้ครบห้าแถว เรามาดูลักษณะของแขนเสื้อ ก่อนที่จะเก็บริม แขนเสื้อจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่นะคะ มันจะเป็นระบายพลิ้วๆแบบนี้เลย ข้างล่างมันจะเล็กกว่า ข้างบนมันจะใหญ่ นี่ข้างบนนะ นี่ข้างล่าง แล้วก็ตรงใต้รักแร้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ดูแนวสีชมพูนะคะ เราจะดึงไหมสีชมพูออก เวลาใส่ ตรงนี้มันก็จะรับกับตรงใต้รักแร้ แขนเสื้อเราอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้มันกินแนวลงมาข้างล่าง ต่อไป เราจะถักเก็บริมค่ะ ริมจะเป็นลายเดียวกับชายเสื้อนะคะ จุดเริ่มต้น ที่จุดเริ่มต้นนะ เราจะเริ่มโดยการที่ถักลายที่ใช้เป็นลาย double crochet นะคะ สามตัว สี่ตัวนะคะ สาม แล้วก็ตัวที่สี่ พอครบตัวที่สี่เสร็จแล้วถักโซ่สาม ทำปุ่มค่ะ ปุ่มมันจะอยู่บนหลักที่สี่ ต่อไปก็ถักอีกสามตัว หนึ่ง สอง สาม ต่อไปก็ซิงเกิลลายจะเป็นแบบนี้ ลายที่สอง สาม แล้วก็สี่ ทำปุ่มค่ะ แล้วก็ถัก double crochet สามตัว ถักด้วยลายนี้วนรอบนะคะ ซิงเกิล แล้วก็ซิงเกิล ลายจะเป็นแบบนี้ ถักบนรอบมามันจะมาชนลายตรงนี้นะ ถ้ากรณีที่เราถักแล้วลายริมมันไม่ลงตัวนะคะ มาดูวิธีนี้นะ ปกติถ้าเราถักลายนี้เสร็จแล้วตอนที่เราถักซิงเกิลมันต้องมาชนพอดี มันไม่ชนนะคะ พี่เมย์จะลงตรงนี้ก่อนตัวหนึ่ง นี่นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งลงที่ช่องที่เหลือ แล้วลายมันจะลงตัวพอดีค่ะ เราก็ถักลายสุดท้ายได้ลงตัว ถ้ามันลงตัวมันจะลงแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูนะ หลังจากที่ถักลายนี้เสร็จแล้วนะ มันจะเชื่อมต่อแบบนี้พอดี อย่างนี้คือลงตัว ถ้าไม่ลงตัวก็ลงตรงนี้นะคะ ลงตรงช่องนี้ ตัดไหม เก็บเศษ ดึงล็อกนะคะ เก็บซ่อนเศษ ล็อกเพื่อไม่ให้มันหลุด ดึงล็อกค่ะ แล้วก็ตัดไหมได้เลย แขนเสื้อเราจะถักเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ พอถักข้างนี้เสร็จแล้วอีกข้างหนึ่งก็ถักวิธีเดียวกัน คุณดูแขนเสื้อนะ หัวไหล่จะเป็นแบบนี้ แขนมันจะออกมาตรงนี้นะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเล็กลง นี่ เก็บริมด้วยลายนี้ ใต้รักแร้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลยนะ พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade นะคะ เป็นการสนับสนุนรายเดือนค่ะ เดือนละ ห้าสิบ บาท คุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีปุ่ม Super Thanks นะคะ ต้องการให้รางวัลพี่เมย์ก็กดที่ปุ่ม Super Thanks ได้ หรือต้องการเลี้ยงกาแฟพี่เมย์ก็ท้ายคลิปก็จะมีบาร์โค้ดนะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นคลิปรองสุดท้ายเราจะถักเก็บริมคอเสื้อกันค่ะ พบกันที่ YouTube ช่อง Mathineehandmade นะคะ ขอบคุณค่ะ